รีวิวไปจ่ายตลาดตอนเที่ยงคืน นี่ก็คือสภาพผมตอนรอรถไฟ BTS นะครับ คนก็ไม่มี มีผมคนเดียวนี่แหละ รถไฟกำลังจะมาแล้ว แล้วเธอก็มาจนได้ รถไฟมาถึงแล้วครับผม โอเค ประตูเปิด เราก็ขึ้นรถไฟกันเลยนะครับผม ในขบวนรถไฟก็จะพอมีคนบ้างนะครับ เหงาๆครับผม ไปคนเดียวนะครับ โอเค แล้วเราก็ถึงตลาดสะพานใหม่แล้วนะครับผม ฝนตกด้วย คนก็บางๆตานะครับ นี่เลย เราก็จะรีบไปหาซื้อหมูก่อนเลยนะครับผม คนก็จะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ ในตลาดก็จะมีร้านสะดวกซื้อนะครับผม นี่ร้านหมูประจำผมนะครับ โอเค เรากลับมาถึงแล้ว เราก็กลับมาหั่นหมูนะครับ ทำน้ำหมักหมู แล้วก็หมักหมูเตรียมไว้ขายพรุ่งนี้เช้าครับผม
โอเค นอนได้ ฝันดีครับทุกคน